สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอา สุผู้สุคน สุหม่องสุบ่อน พบพ้อกันอีกแล้วกับช่องน้องเดือน
สบายดีป้าลุง
<laughs> มาหยังแม่เฒ่า
โอ้ย มาเอางัวไปเลี้ยงให้เพิ่น เพิ่นไปบอกเอางัวไปเลี้ยงให้ บ่มีผู้สลังไปงานศพ
เออ เพิ่นจ้างบ่
บ่ได้จ้างแล้ว เพิ่นหาให้เอาไปเลี้ยงให้ เพิ่นก็เอาไปเลี้ยง
เออ
เพิ่นหาให้เอาไปเลี้ยงให้
มาหยังป้ามวยมื้อนี้ มีข่าวดี
แต่ก็บ่ฟ้าวบอกอีพ่อ
แน่ บ่บอกบ่ได้เด้อพี่น้อง บ่ลับบ่ลิบพี่น้อง
ส่องน้องมวย
เอ๊ะ จักไผได้สิได้ลงก่อนไผ
แม่มาว่า
ไปเบิ่งทางใน
เช้า แม่มาว่าเลาะบ้านเฮา
เข้ามาเบิ่งทางในพี่น้อง เฮ็ดหยังบ่าวขวัญ
มา มาเป็นเบิ่งโทรศัพท์
อันนี้ก็คือหม่อง
7 นาทีมันเมี่ยง
เฮาก็มีข่าวดีเนาะพี่น้อง มีผู้ใหญ่ใจดี
11 โมง 59
แม่นแม่น
มีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาซอย
11 โมง
ซื้อธาตุหรือว่าเจดีย์ให้น้องไข่ดาว ก็ฝากมาทางบ่าวขวัญน้อย เพิ่นเป็นสะพานบุญ
โดย
11 โมง
59 มีก็บ่ได้
อันนี้ก็คือหม่องมารับเอาเงินในหมู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
มีก็ให้ก็บ่ออกบ้าน
เพิ่นฮับฝากเงินมาแต่ประเทศไทย สำหรับพวกเฮาเองนะบ่มีบัญชีดอก ก็ต้องฝากมาทางนี้เนาะ ในหมู่บ้านไผอยากฝากก็ต้องฝากมานี่ เพราะว่าเพิ่นเปิดร้านขายของชำพี่น้องเอ้ย ฮับฝากเงิน ฝากได้สูงสุดเท่าใดยาย ฝากได้สูงสุดเท่าใด
เด้อ ฝากปลายทาง อันไรตามเต็มมันก็ 210 เอาแต่ 200 ราคาธรรมเนียมมันก็แพง เวลาเฮ็ดดอก
ฝากได้หลายสุดน่ะเท่าใด รับได้หลายสุดน่ะนะ ฝากมานี่
เป็นแสนก็ได้แหละ
โอ้ เป็นแสนก็ฮับได้พี่น้อง หรือว่าฝากหน่อย 200 300 500 1,000 เพิ่นก็ฮับ ฮับเบิด
มี 6,000 เนาะ แล้วก็มีปลาอยู่ในเนาะ
อธิบายแจ้งๆ ดู
อาจจะ 5,000 โอ้ หก พี่น้องเอ้ย 6,000
เพิ่นฝากมาน่ะ 7,000
แม่น แต่
7,000 แล้วก็มาหักค่าธรรมเนียม 7,000 นี่หักเท่าไหร่
หัก 200
200 200 บาทพอดีบ่
แม่น 200 บาท เพิ่นหักไป
ปกตินั่น 200
210
210 บาท
เพิ่นบ่เอานำบ่
บ่ เบิ่ง
10 บาทนะเพิ่นบ่เอานำ เพิ่นลดให้ ซ่อยเหลือน้องเพิ่น เพิ่นว่า
หก แปด อันนี้ก็หกนี่
โอ้ นับมาค่ะ
ก็เหลืออยู่ 6,800 บาทพี่น้องเอ้ย
สาม สี่ ห้า หก นี่
เพราะว่าเพิ่นเอา 1,000 ต่อ 30 บาทบ่
ได้เป็นที่เรียบร้อย
1,000 30 บาท 10,000 ก็ 300 บาท ได้เป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ไปพ้อกันอยู่พู้นแหละ ทางเฮือนย่าเตื่อยพู้นแหละเนาะพี่น้อง นะมาฮอดแล้วพี่น้อง เพิ่นกำลังตื้นตันพี่น้อง มอบเงินให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อย
อ้ายบ่าวขวัญเองพี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเอื้อยนี่
โดย
แม่น
นับถือเป็นน้อง
โดย
น้องชาย โอ้ย เพิ่นตื้นตันพี่น้อง
ปรารถนาพี่น้องเอ้ย อยากได้
ขน้อยบ่เคยได้เคยมีพี่น้องเอ้ย ขน้อยทุกข์ได้ยากก็จะมาดึงผัวขน้อยขึ้นแลสวรรค์
เงินนี่อ้ายฝากมาให้
ตายไป
7,000 พี่น้องเอ้ย
7,000 เหลือมาน่ะ 6,800 บาท
ก็เหลืออยู่
ขอบพระคุณอ้ายฟ้ารุ่งหลายๆ เด้อ ทางโคราชที่มีจิตใจเมตตาเนาะ ช่วยเหลือครอบครัวย่าเตื่อย ช่วยเหลือซื้อธาตุน้องไข่ดาว เพราะว่าเงินในโตเพิ่นก็บ่มีพอกีบพี่น้อง เพิ่นตื้นตันแฮง บ่คิดว่าสิได้ธาตุให้ลูก
เฮาก็มานั่ง
จากที่อันเบิ่งคลิปช่องน้องมวยเนาะพี่น้อง มาต่อช่องนี้ก็สิเข้าใจเนาะว่าเกิดอันแบบว่าเป็นมาจั่งใด
อยากได้ธาตุให้ลูกแต่ก็บ่มี
แม่น เพิ่นว่า
โอ้ย ขน้อยอยากเฮ็ดบุญทำทานให้ลูก อยากได้ธาตุให้ลูกก็บ่มี สุดปัญญาละพี่น้องเอ้ย ลูกก็ยังบ่ได้เก็บ หยังก็ยังบ่ได้ ขน้อยก็คิดนำลูกหลาย มีผู้มาช่วยขน้อยก็สาธุ บุญค้ำนำสู่เจ้าเด้อ ให้เจ้า
จากที่คนบ่เคยเห็นกันจักเทื่อเนาะ เห็นผ่านโทรศัพท์ เพิ่นก็ยังมีจิตใจดี ขอให้อ้ายมีความสุขหลายๆ เด้อ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยขึ้นกว่าเก่าเนาะ ทานมา 7,000 บาท ก็ให้อ้ายได้คืนไป 700 ล้านบาทพู้นเด้อ ให้อ้ายร่ำๆ รวยๆ ขึ้นกว่าเก่า มีความสุขหลายๆ เนาะ ได้มีเงินมีคำช่วยเหลือคนทุกข์ยากไปเรื่อยๆ เด้ออ้ายเด้อ
บุญค้ำนำสู่เนาะ บุญกุศลนี่ก็ขอให้ถ้วยถึงอ้ายเด้อ ย่อมือฮับเอาเด้ออ้ายเด้อ ขอบพระคุณเอื้อยแน่เนาะ อ้ายหลายๆ เนาะ ที่ฝากเงินมาให้เฮาเป็นสะพานบุญเนาะ
แม่น
ขอบพระคุณหลายๆ เด้ออ้ายเด้อ เฮาก็บ่ฮู้จักสิเว้าหยังคือกันเนาะ
เฮาก็บ่จักแนวสิช่วยเหลือ
เงินส่วนนี้ก็เฮาก็สิให้เอื้อยนะ
ใจขึ้นดู
ซื้อธาตุให้น้อง
แม่น
ซื้อธาตุให้น้องแน่ ก็ใช้จ่ายแน่ ໂຕໃດທີ່ມັນບໍ່ພໍກໍໃຫ້ເພິ່ນໃຊ້ຈ່າຍໄປ ແລ້ວກະສ່ວນໃດທີ່ອັນນັ້ນກໍໃຫ້ຊື້ທາດ ຊື້ທາດກໍຊິເບິດຢູ່ປະມານ
ຂອບຄຸນພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆ
ເທົ່າໃດເນາະ ເຮົາກໍຊິไปถามเบิ่งว่าธาตุนี่มันเท่าใด
แม่น
ວ່າມັนຊິເບິດเท่าใด ກໍຂອບຄຸນອ້າຍຫຼາຍໆທີ່ເມດຕາເອື້ອຍກັບອ້າຍເພິ່ນ.
<coughs> ທາດນີ້ມັນຊິຈັກພັນທາດນີ້?
ບໍ່ຈັກ ຂ້ອຍກໍຍັງບໍ່ຮູ້ຈັກ.
ເຮົາກໍຈະເອົາແບບຖືກເອົາແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແບບວ່າແບບນີ້ເນາະ ເອື້ອຍເນາະ.
ແບບໃດກໍໄດ້
ເອົາພໍໄດ້ໃຫ້ນ້ອງຢູ່
ແບບທີ່ວ່າພໍເງິນເຮົາອັນ
ພໍເງິນເຮົາ
ພໍນະ.
ພໍ
ກໍຄືເงิນສ່ວນນີ້ນະ ເພິ່ນຢາກໃຫ້ຊື້ທາດ ເຮົາກໍຕ້ອງຊື້ທາດກ່ອນ ມັນເຫຼືອເຮົາຈັ່ງໄປໃຊ້ຈ່າຍຢ່າງອື່ນ ໜີ້ສິນກໍຈັ່ງວ່ານຳຫຼັງເນາະ.
ໂດຍ.
ລູກຂອງຂ້ານ້ອຍກໍມີໝ່ອງຢູ່ໝ່ອງເຊົາແລ້ວພີ່ນ້ອງ.
ຈະບໍ່ໄດ້ແຂກຂ້ານອນ
ຝົນ ນອນຝົນ.
ໂອ້ຍ
ແດດຝົນກໍຊິບໍ່ຖືກແລ້ວຍາ.
ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູນເສຍລູກໄປກໍຍັງ ຊັບສິນກໍບໍ່ມີຊິຊ່ອຍເຫຼືອລູກ. ຕອນລູກຢູ່ພັດຢາກກິນອັນໝູກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ຢາກກິນກຸ້ງກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ຍ້ອນບໍ່ມີເງິນບໍ່ມີຄຳ. ລູກໄປແລ້ວ ຢາກໄດ້ທາດໃຫ້ລູກກໍບໍ່ໄດ້ ລູກເສຍ ບໍ່ມີຮອດເງິນຊິໃສ່ມືໃຫ້ລູກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ້ອນຄວາມທຸກຍາກ.
ແຕ່ໂລກອັນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຖ້າໃສ່ເລືອດນະກໍຊິດີຂຶ້ນ ຄັນເຮົາມີເງິນ. ແມ່ນ. ແຕ່ຍ້ອນວ່າເຮົາບໍ່ມີ ນ້ອງເພິ່ນຈຶ່ງບໍ່ຢູ່.
ຖ້າມີເງິນປົວຮັກສານ້ອງກໍຊິມີໂອກາດເນາະ. ກໍຍ້ອນຄວາມທຸກຍາກ ຢູ່ເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ ປູກະເບື້ອງງາມກໍແມ່ນຢູ່ເປັນເຮືອນຂອງຄົນອື່ນພີ່ນ້ອງ. ມາອາໄສເພິ່ນຢູ່ ເພິ່ນມາໄລ່ໜີມື້ໃດກໍໄດ້ໄປມື້ນັ້ນ. ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ.
ລູກຂ້ານ້ອຍກໍບໍ່ເປັນແນວນີ້ດອກ ຂ້ານ້ອຍທຸກ ຍັງວ່າລູກຂ້ານ້ອຍເສຍໄປ ພະເຈົ້າກິນ
ຂ້າ ບາງທີຜູ້ຂ້າເວົ້າບໍ່ທົ່ວເຖິງ ຜູ້ຂ້າຂໍອະໄພນຳພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆ. ໂອ້ ແມ່ກໍຍັງຄິດທຳໃຈບໍ່ທັນໄດ້ປານໃດ.
ເພິ່ນຕື້ນຕັນພີ່ນ້ອງ.
ແລ້ວກໍພູມໃຈທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ວ່າພີ່ນ້ອງເອົາໃຫ້ມາກໍໄດ້.
ເພິ່ນກໍ ນ້ອງກໍຫາກະໄປໃໝ່ໆເນາະ ກໍທຳໃຈບໍ່ທັນໄດ້ ເວົ້າເຖິງກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງຫຼາຍໆເນາະ. <coughs> ຈັກຊິເຮັດຈັ່ງໃດ ເບິ່ງເອົາຄວາມທຸກຍາກຂອງຄົນຄົນໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີໂອກາດ.
ບໍ່ໄດ້ຕາກແດດຕາກຝົນ.
ເພິ່ນດີໃຈຊິໄດ້ທາດໃຫ້ລູກ ລູກຊິບໍ່ໄດ້ຕາກແດດຕາກຝົນ ເຖິງຊິເສຍໄປແລ້ວ ໃຫ້ໄດ້ກະດູກເພິ່ນໄດ້ເຂົ້າໂຮມເຂົ້າເງົາ ໄດ້ຢູ່ໝ່ອງດີ
ມີເຮືອນຢູ່
ມີເຮືອນຢູ່.
จักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ไปทำงานจนบ่ได้อยู่บ่ได้เซา ไปทำงานแต่ลูกน้อยๆ จนใหญ่
ฮ้องไห้ก็บ่แม่นฮ้องไห้หยังดอก ฮ้องไห้ความดีใจพี่น้องเอ้ย ดีใจ
ความดีใจ ดีใจสิได้หม่องอยู่ให้ลูก
โดย ข้าน้อยดีใจหลาย ภูมิใจหลาย ลูกข้าน้อยสิบ่ได้นอนในดิน
เฮาก็บ่จักแนวสิเว้า
ข้าน้อยก็คิดว่าลูกข้าน้อยสิอยู่ในดินในหญ้า
เพิ่นก็คิดบ่ซอดเนาะ ว่าสิมีไผมาซ่อย
เพราะว่าพี่น้องแต่ละคนก็พอส่ำนั้นเนาะ
พี่น้องก็ฐานะก็พอปานนั้น บ่พอสิซ่อยกันได้
ซ่อยได้แต่หมูเห็ดเป็ดไก่ดำละโต แล้วก็เหือแฮง สิซ่อยเงินคำก็ทางครอบครัวเพิ่นก็บ่มีคือกันเนาะ
แม่น เพิ่นก็บ่คิดบ่ซอดว่าสิได้ ว่าสิมีผู้มาซ่อยเหลือ ก็ขอขอบพระคุณผู้ใจดีเด้อ เห็นผ่านโทรศัพท์ก็ใจดีใจกว้างแท้ๆ ฝากมาซ่อย
เพิ่นยังคิดเห็นเนาะ
แม่น ขอให้อ้ายมีบุญ บุญค้ำนำชู เฮาก็จักสิเว้าแนว เว้าบ่เป็นพี่น้องเอ้ย
อ้ายเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อ้าย จิตใจอ้ายโปร่งใสเด้ออ้ายเด้อ ขอให้อ้ายฮั่งอ้ายมี ร่ำรวยร่ำรวยอ้ายเอ้ย เฮ็ดงานก็ขอให้ราบรื่นเนาะ
แม่น ให้เจริญก้าวหน้า ให้ได้เลื่อนชั้นเลื่อนยศเด้ออ้ายเด้อ
ฝากมาให้ 7,000 ก็ขอให้ได้ 77 ล้าน
7,000
700 ล้าน
7,707 หมื่นพู้นแหละ จักสิเว้าแนวใดพี่น้องเอ้ย ให้ได้รวย รวยล้นฟ้า ผู้สิได้ช่วยเหลือคนทุกข์ยากไปเรื่อยๆ เบิ่งน้ำตาความสุขความดีใจสิได้หม่องอยู่
ก็ขอให้เจ้าได้กว่านี้ขึ้นเมือเรื่อยๆ เด้อ น้องเอ้ย
เคยได้แต่เงินทำลาทำงาน บ่เคยได้เงินอันมาช่วยเหลือ ผัดช่วยเหลือในตอนที่ลำบาก ในตอนที่บ่มีที่สุด นี่แหละน้ำตาของความดีใจเด้ออ้ายเด้อ ให้อ้ายเบิ่งเอา เพิ่นดีใจแฮงเงินที่อ้ายมาซ่อย สมมาพาควรเลยเนาะ เฮาก็สิได้ปลอบอ้ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นเนาะ ไผที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ
สบายดี
ขอให้บุญค้ำนำชูเด้อ มีหยังก็ได้ ให้อยู่ดีมีแฮง
จะได้พ้อกันคลิปหน้า สบายดี
สุขภาพแข็งแรง เอาให้ร่ำรวย
พ้อกันคลิปหน้า กราบสบายดี
ได้กว่าหั้นเด้อ สาธุเจ้า
สาธุ